ใส่บาตร เก็บข้าวใส่บาตร วันนี้ไม่มีขนม วันนี้ไม่มีขนม ใส่น้ำ ใส่น้ำ ใส่กับ ต้มฟัก ต้มฟัก เอ็งก็วิ่ง ไม่วิ่งไปซื้อขนมนะ <coughs> มีแค่ไหนก็ใส่แค่นั้น มีแค่ไหนก็ใส่แค่นั้น ใส่บาตรจ้า วันนี้ไปใส่บาตรกัน มีน้ำขวดหนึ่ง แค่นี้ก็ได้บุญแล้ว ไป แต่เปียก แต่เปียกใส่ แต่ก็จบหัวจบเกล้า ใส่บาตร ใส่บาตรกัน